ครับ
น้องชายเป็นไง
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อะไรอ๋อเมื่อวานเหรออ๋อใช่พี่ไปที่กูเทศเนาะก็ไปกูเทศน่ะมันพี่หน้าเอ่อลูกบะ
เป็นไงบ้างไปกรุงเทพครับ โรบะ
ก็หน้าหน้าหน้ามีดาบตำรวจเนาะเอามาขึ้นมาเขาบอกว่ามีบาไหมเออพี่ก็บอกว่ามีบาบาอะไรบาสิบปีพี่ก็เลยเออเออให้ดูบา
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อครับ
อ่าตำรวจก็บอกว่า เออผมพูดภาษาไทยไม่ชัดเออพี่ก็เลยโดนจับแล้วก็มาส่งที่แม่สอดเออเมื่อวานไม่ได้ไปกรุงเทพเลยก็กลับมาอยู่กับพ่อแม่
อ๋อ อ๋อ <laughs>
ตลกมากเลยรู้ไหม
ตลก
หน้าหน้าตาดีดีตำรวจบอกว่าพูดไทยไม่ชัด
ดีดี ไม่ชัก
อ่าวไม่ไม่ไม่เลี้ยงอะไรหรอเนี่ย เลี้ยงกาแฟอะไรสักแก้วหน่อยดิ
พอเดี๋ยวผมไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงินอ๋อ
ครับ ผมเพิ่งมาจากต่างด้าวครับ
ถ้าอย่างนั้น ดาวอ๋อถ้าอย่างนั้นก็บอกปิญญองเนาะ
ใช่คนบ้านเดียวกันครับ
เออ เออคนบ้านเดียวกันเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วมีแฟนหรือยังนะฮะ
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเราโอ้ยอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุยี่สิบครับ
ยี่สิบทำไมหน้าเท่าพี่อ่ะ
<laughs>
พี่พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
พี่มาพี่โดนส้นหลุมยังครับ
เออยังครับยังครับแต่
อ่ายังยังไม่โดนโอ้ขนาดยังไม่โดนยังหนัก
ยังไม่โดนไม่โดนแต่ว่ามันรออยู่เป็นฝูงเลยอะเนาะ
เออเออ หนักนะเราอ่ะหนักหนัก
หนักหนักหนัก
โอเค